สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้ สวนกล้วยนะครับ แต่ว่า กล้วยไม่สวยนะครับ เพราะว่าดินที่เอามาถมเป็นไม่ใช่หน้าดินนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ขาดน้ำด้วย ก็ไม่ค่อยสวยงามนะครับ ที่สวนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือ ถนนหน้าสวนตรงนี้นะครับ ก็จะติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลตรงนี้นะฮะ ซึ่ง รั้วตรงนี้ก็มีปัญหาคือ หลายปีแล้วฮะมันล้มมันเซนะครับ ก็เกิดความไม่สวยงามสบายหูสบายตา ถนนเส้นนี้ก็ผู้ปกครองก็มารับตรงศูนย์เด็กเล็กเนี้ยรับลูกรับหลานตรงนี้ฮะ ก็เลยคิดว่าจะปรับปรุงตรงนี้นะครับ เป็นเสารั้วนะครับ เสารั้วเสาไม้ แล้วก็ตีด้วยไม้ไผ่นะครับ อาจจะสลับกับลวดหนาม นะครับ ที่คิดไว้ ตรงนี้ก็เป็นประตูฮะประตูเก่ารื้อแล้วฮะรื้อออกแล้ว นะครับ ก็จะเป็นประตูแบบโบราณนะครับ มีการสอดไม้ไผ่นะครับ เข้ากับช่องนะครับ เป็นแบบโบราณ นะครับ ตรงนี้นะครับก็รื้อออกมาแล้ว ก็ไหนๆก็ทำแล้วก็เลย ตรงนี้มีต้นลำไยตรงเขตแดน ก็ตัดต้นลำไย ไปเผาถ่านแล้วก็ทำเป็นเขียงบ้าง นะครับ บางส่วน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นฟ้า นะครับ ก็ตัดนะครับ ก็เอาไปทำฟืนนะครับ อันนี้เหลือต้นลำไยนะ เอาทำเป็น หลักรั้วนะฮะต่อไป ส่วนลิ้นฟ้าก็โอเค สลายไปหมดแล้วครับ ให้ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทำเป็นฟืนนะครับทำเป็น ถ่านไปหมดแล้ว นะครับ ซึ่งตัวนี้ นะครับแปงซุเนวมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเพียงแต่มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ว่า โครงการนี้ก็คือทำแค่รั้วไม้นะครับ ก็ทำมาถึงนี้แล้วครับ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ทีนี้มันเกิดปัญหาตรงว่านะครับ เส้นนี้ฮะ ปัญหาตรงว่า พ่อนะครับ คือ แกก็ตัดสินใจใหม่ คือแกจะเป็นคนคิดแบบ คิดวันนี้วันพรุ่งนี้มาเปลี่ยนแปลง นะครับ สรุปนะครับจะรื้อออกหมดเลยนะครับรั้วไม้จะทำเป็นซีเมนต์หมด นะครับทำเป็นซีเมนต์หมด และก็ ตรงประตูนะครับ ประตูก็จะเป็นประตูเหล็กเลื่อนนะครับ ซึ่งประตูเหล็กก็จะเป็น ประตูเหล็กเก่าเอามาปรับปรุงใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่เห็นว่าเมื่อเช้านี้มาก็ มาแสดงความคิดเห็นอีกแล้วนะครับ อันนี้คือรั้วซีเมนต์เตรียมพร้อมที่จะทำ รั้วข้างหน้านี้แทนเสาไม้ ซึ่งเสาไม้ตรงนี้ ขุดก็ลึกครับ ก็ฝังไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็คงยกออกนะครับ เพราะความคิด แกเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นะครับ แปงซุเนวก็ได้แต่ตอบสนองนะครับ ครับเห็นว่าโครงการตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเอา ต้นนี้ออกนะครับ มาละโครงการมาอีกแล้วเมื่อเช้านะครับ <laughs> แปงซุเเนวก็ปวดหัวด้วย <laughs> ปวดหัวด้วยกับ คุณปู่คุณพ่อนะฮะ <laughs> คนแก่อย่างเงี้ย วันนี้คิดอย่างหนึ่งนะคิดอย่างหนึ่งเราก็ตอบสนองอย่างเดียว นะครับแปงซุเเนวก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับแต่ละ วันนี้ก็งานนะครับตั้งแต่เช้า6 โมงเช้าบางที 4-5 ทุ่มกว่าจะได้อาบน้ำนะครับ ก็คงจะได้รื้อนะครับรอดูกัน นะครับเดี๋ยวก็ติดตามต่อไปว่า สุดท้ายรั้วเส้นนี้ประตูเส้นนี้ อาจจะเป็นยังไง ก็มารอดูกันนะครับผม รอติดตามตอนต่อไปครับ ครับอันนี้ ส่วนนี้ก็คือ ประตูเหล็กเก่านะครับประตูเหล็กเก่าประตูบ้านนะครับ ซึ่งก็หลายปีแล้วนะ เป็น 10-20 ปีแล้วนะครับ ก็รื้อไปไว้ที่ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอากลับเข้ามา เพื่อที่จะปรับปรุงทำเป็นประตูสวนนะฮะ ที่เราเตรียมรั้วไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาเชื่อมใหม่ มาใส่ เขาเรียกอะไรนะฮะ ใส่ที่ยึดล้อนะครับที่ยึดล้อ นะครับเชื่อมปรับปรุงใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็จะทำสีไว้รอนะครับอันนี้ก็จะเป็น เหล็กฉากนะครับเหล็กฉากนะฮะเราทำเป็นราง จะให้ประตูวิ่งนะครับ ประตูวิ่งชุดเหล็กที่ซื้อมานี่ก็พอสมควรอยู่1,000 กว่าบาทแต่ดีว่าไม่ได้ซื้อเหล็กมาทำประตู ใช้อันเก่ามาปรับปรุงใหม่นะครับ อันนี้คือส่วนของประตูซึ่งกำลังจะทำอยู่ นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า มันผุด้วยอะไรด้วยเราก็ต้อง ปะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาทำไว้ที่บ้านถ้าเสร็จแล้วทาสีแล้วก็จะยกไปที่สวนเตรียมติดตั้ง นะครับแต่ขั้นตอนต่อไปก็คงจะ ทำชุดรางวางชุดรางนะครับ หรืออาจจะทำรั้วไปพร้อมๆกัน นะครับ อันนี้ให้เห็นสภาพของประตูนะครับซึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียให้ทุกท่านว่าที่ของที่เรามีอยู่นะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเป็นการประหยัด นำมา ปรับปรุงรีโนเวทใหม่นะครับก็ให้ดูสวยงามและก็อรรถประโยชน์เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปอีกทีว่าเราทำถึง ไหนแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้เมื่อเช้าพ่ออยากตัดต้นแดงนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ บ่ายนี้นะครับ ก็ปรับภูมิทัศน์ก่อนที่จะทำรั้วนะครับ ก็แปลว่าต้นแดงหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ลิ้นฟ้าแล้วก็ลำไยเรียบร้อยไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไร เพราะว่าประตูเหล็กก็ปรับปรุงเรียบร้อย เหลือแต่จะตกแต่งทาสีใหม่ให้ดูดีขึ้นนะครับผม ก็รอติดตามตอนต่อไปครับ ครับ ตอนนี้ก็ประตูเหล็กเราก็ทำการทำสีใหม่เรียบร้อย เชื่อมจุดที่มันแตกหักนะครับ เหล็กอะไรที่มันผุอะไรก็เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมด้วยนะครับ รางนะครับ ราง อันนี้จะเป็นเหล็กฉาก เหล็กฉากแล้วก็เหล็กกลมนะฮะ อันนี้จะยาว 6 เมตรนะครับ ทั้งหมดใช้ประมาณไม่เกิน 8 เมตร 7 เมตร 50 นะครับ เพราะว่าเวลาวิ่งรางมาก็ถึงนี้ก็จากช่วงนี้ก็ 50 เซน 60 เซน เพราะงั้นตรงนี้ก็ใช้ท่อนหนึ่งก็ 6 เมตร แล้วก็ต่อด้วยอีกเมตร 50 นะครับ อันนี้ก็เชื่อมทำรางเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือจุดนี้นะครับ ก็จะนำไปติดตั้ง อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นเสานะครับ เสายึดกับเหล็กที่เหล็กประตูนะฮะ ประตูเวลาเราปิดนะฮะ ปิดเปิดนะครับ ส่วนนี้ก็ตัวครอบที่บังคับด้วยรอกนะครับ ด้วยรอกนะครับ อันนี้ทำเสร็จแล้ว ก็เตรียมเพื่อจะไปติดตั้งนะครับ ก็หลายขั้นตอนครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ บ้านเราเองนะครับ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับผม ครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ เปลี่ยนจากเสาไม้เป็นเสาซีเมนต์เรียบร้อยนะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ คุณพ่อวันหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง วันหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับ สองคนนะครับ ปู่กับย่ารื้อเองนะครับ ฝังเองนะครับ อันนี้คือส่วนนี้คือประตูทางเข้า 4 เมตรนะครับ เราจะติดประตูตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เสริมด้วยเสาซีเมนต์นะครับ ต้นนี้สูงหน่อย ต้นนั้นเตี้ยนะครับ ต้นนี้เตี้ย เพราะว่าอันนี้มันขุดไปลงเจอตอนะครับ ก็มารอดูตอนต่อไปครับ ก็ขยับเรื่อยๆ แล้วก็ทำเป็นคลิปตัดต่อ ส่งให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือการทำแบบใช้แรงงานในครอบครัวนะครับ ไม่เป็นช่างครับ แต่ก็ต้องเป็นนะ ก็ต้องทำให้ได้นะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับ รอดูตอนต่อไปนะครับ มาต่อกันครับทุกท่าน ตอนนี้ รั้ว ประตูเหล็กนะครับ ใช้แรงงานในครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็ปรับระดับรางเรียบร้อยนะครับ รางที่วิ่งมาใส่แล้วนะครับ ยึดกับเหล็กโครงเสานะ จับระดับด้วย เขาเรียกอะไรนะฮะ ระดับน้ำนะครับ ยาวเลย 7 เมตร 50 นะครับ รางนี้ 7 เมตร 50 นะครับ ส่วนเสา หัวเสาก็เรียบร้อย เชื่อมประกบวัดเรียบร้อย ใช้ประตูมาวิ่งก็พอดีนะครับ ตอนนี้ก็ใช้แรงงานครอบครัวอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้จ้างช่างนะครับ และก็ไม่มีค่าแรงนะครับ ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้ประตูเหล็กที่เราทำสีใหม่ เชื่อมเหล็กใหม่ ตามจุดต่างๆ ใส่ล้อ ก็เอามาทดลองวิ่งดูแล้วนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนจะเททับลงไปเพื่อเป็นคาน แล้วก็ยึดรางไว้นะครับ คนนี้โฟร์แมนครับตัวนี้ <laughs> ดูแลเองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนต่อไปครับ ตอนนี้แดดร้อนนะครับ ส่วนรายละเอียดต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ไล่เพราะว่าแปงซุเเนวก็เป็นคนลงมือเองเชื่อมเองอะไรเอง ก็ไม่ได้มีเวลามาทำรายละเอียด อันนี้ก็เพียงแต่ว่านำมาสื่อสารเล่ากันฟังว่าทุกอย่างนะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับผม รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ อัปเดตครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ เทรางนะครับ ยาว 7 เมตร 50 นะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาด เขาเรียกเหล็กเพลานะครับ ทำความสะอาดเหล็กเพลา เพราะว่าเดี๋ยวปูนจะไปเกาะนะครับ อันนี้การเทนะครับ การเทก็คือตัวนี้จะสูงกว่าด้านนี้ เพราะน้ำจะไหลลงด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ slope ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ slope อยู่นิดหน่อย น้ำก็คงไม่ขัง เพราะไม่ให้มาขังตรงนี้นะฮะ นี่จะเป็นสนิมนะครับ ด้านข้างจะต้อง slope ลงนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเอารั้วขึ้นได้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะยึดตัวเขาเรียกตัวกันล้มนะครับ หรือตัวประคองประตูนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใส่หูเกี่ยวที่เป็นคล้องกุญแจได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาติดตามกันครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวยังไงติดตามต่อไปนะครับผม ครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับประตูทำอยู่ 2-3 วันตั้งแต่ วันที่ 31 แล้วนะครับ จน เก็บสีอะไรก็ เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีปัญหาด้วยนะครับ ประตูรั้วก็มันไม่ได้ เป็นเส้นตรงนะครับ ก็ต้องเอาออกมาดัดมาแล้วเพราะมันเก่าแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเรียบร้อยไป ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ รั้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำประตู เลื่อนนะครับ ชิ้นแรกนะครับของแปงซุเนวก็ทำยากนิดนึงนะครับ แต่ก็พยายาม นะครับ ก็ดูแน่นหนาแข็งแรงดี นะครับ ดูนะครับเสริมนะครับจากเสารั้วแล้วก็มีเสาบ้านเก่าๆมาเสริมเสร็จก็มีเหล็กมาครอบ นะครับ เหล็กตัว C นะครับ ก็ทำที่ ของกุญแจเรียบร้อยนะครับ ก็แข็งแรงครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหล็กเก่าๆเหล็กแป๊บประปานี่หนักมากนะครับ ล้อก็เลื่อนได้สะดวก ส่วนตัว ประคองประตูนะครับ ตรงนี้ก็ ใช้ 4 ตัวนะครับ ใช้ 4 ตัว นะครับ แข็งแรงครับไม่มีหลุด นะครับ ส่วน ทางท้ายนะครับ ทางท้ายนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรนะฮะ กันตกนะครับ เชื่อมกันตกนะครับ ไว้ด้วยนะครับ และส่วนของ ก่อนที่เราจะปิดประตูก็มีตัวชะลอนะครับ ตัวชะลอหรือตัว ผมเรียกว่าตัวเบรกนะครับ ก็เสริม ตัดเหล็กเพลามา ประมาณเนี้ยประมาณ3 เซนก็ได้ครับ4 เซนก็ได้นะครับ 2-3 เซนนะครับ มาเชื่อมนะ จะเป็นตัวชะลอนะครับ ให้ล้อมากระแทก ก็ดีกว่าที่ประตูจะมากระแทก ตัวนี้โดยตรงนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้ มีปัญหา ในอนาคตได้ นะครับ ก็ถือว่า ลื่นไหลครับทุกคนครับ นี่ครับ สบายแล้วครับ ไม่มีสะดุดนะครับ ครับ ก็ อัปเดตให้ทุกท่านว่าตรงนี้ผมทำยากมากนะครับ ก็ พยายามเป็นงานชิ้นแรกของแปงซุเนว นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับรางเลื่อนก็กลบดินกลบอะไรเรียบร้อย ก็ที่เหลือก็เป็นรั้วและรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม